สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุวธิดาพิรมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องตามไปเรียน วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับบทบาทของสตรีไทยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
บทบาทของสตรีไทย ในประวัติศาสตร์ไทยนับตั้งแต่สมัยโบราณถึงสมัยปัจจุบัน สตรีไทยมีบทบาทในสังคมไทยแตกต่างกันไปตามยุคสมัย เพราะสถานการณ์ทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ซึ่งพอจะอธิบายได้ดังนี้ หนึ่ง บทบาทของสตรีไทยสมัยก่อนเข้าสู่ความทันสมัย นับตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สตรีไทยมีหน้าที่หลักในการทำงานบ้านและทำมาหากินเพื่อจุนเจือครอบครัว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชนชั้นไพร่และทาส ในกรณีที่ถึงเวลาต้องแต่งงาน ฐานะของความเป็นภรรยาจะถูกแบ่งแยกประเภทออกไปเป็นสี่ลักษณะ ได้แก่ หนึ่ง ภรรยาพระราชทาน สอง ภรรยากลางเมือง คือบิดามารดาแต่งให้ หรือเป็นภรรยาหลวง สาม ภรรยากลางนอก คืออนุภรรยาที่สามีไปขอหญิงมาเลี้ยงดู สี่ ภรรยากลางทาสี คือภรรยาที่ชายไปขอไถ่ตัวมาเลี้ยงดู สำหรับทาสที่เป็นหญิงเมื่อบวชเป็นชี กฎหมายอนุญาตให้หลุดพ้นจากความเป็นทาสได้ ตั้งแต่สมัยอยุธยามีข้อกำหนดกฎเกณฑ์อนุญาตให้สตรีไทยบวชเป็นชีได้เมื่ออายุ ห้าสิบ ปี สอง บทบาทของสตรีไทยสมัยไทยปรับตัวเข้าสู่ความทันสมัย สตรีไทยยังคงทำงานในบ้านเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวและออกไปทำนา ทำไร่ ทำสวนของตนเองและของมูลนาย แต่ก็ได้รับการอนุญาตจากทางราชการให้มีอิสระมากกว่าเดิม เช่น ในสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นถึงความเดือดร้อนของราษฎร ทรงให้งดเว้นการเอาผู้หญิงมาหัดละคร ห้ามมิให้ไปจับบุตรหลานของขุนนาง และราษฎรที่บิดามารดาญาติพี่น้องไม่ได้ยินยอม ดังนั้นจึงปรากฏว่าในโรงละครหลวงไม่มีผู้หญิงที่ถูกจับมาเล่นละครอีก
สาม บทบาทของสตรีไทยในสมัยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ผู้หญิงไทยมีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ถึงกระนั้นผู้หญิงจำนวนน้อยมากที่เพิ่งจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในทางการเมือง ผู้หญิงมักถูกกีดกันทางการเมืองที่เป็นทางการ นอกจากนี้ผู้หญิงยังคงมีส่วนร่วมในการใช้อำนาจรัฐน้อยมาก จะเห็นได้จากบทบาทในพรรคการเมือง และการได้ รับการเลือกตั้งในรัฐบาล หรือในระบบราชการผู้หญิงยังคงเป็นส่วนน้อยในแวดวงของอำนาจทางการเมือง ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลได้มีนโยบายสร้างชาติ และให้ความสำคัญกับสตรีไทย แต่เดิมประเพณีไทยถือว่าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเท่านั้น งานนอกบ้านหรืองานประกอบอาชีพส่วนใหญ่เป็นเรื่องของผู้ชาย ดังนั้นเพื่อให้เข้าใจถึงบทบาทของสตรี รัฐบาลจึงได้ตั้งวัฒนธรรมฝ่ายหญิงขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์จะยกฐานะของหญิงไทยให้เท่าเทียมกับผู้ชาย สี่ บทบาทของสตรีไทยภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ภายหลังที่ได้มีการประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนแปลงเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นต้นมา ได้มีการมุ่งพัฒนาด้านการศึกษา ทำให้สตรีไทยมีโอกาสในการทำงานที่เท่าเทียมกับผู้ชาย มีการแก้ไขกฎหมายให้สตรีได้มีสิทธิเสมอภาคกับผู้ชายมากขึ้น แต่ยังไม่สมบูรณ์ นโยบายที่มุ่งเน้นให้สตรีได้เข้าไปมีบทบาทในทางเศรษฐกิจ และการมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจในระดับต่างๆ ทำให้เกิดการขยายตัวของบทบาทของสตรีในแง่มุมต่างๆ อย่างกว้างขวาง
วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ